สวัสดีครับน้อย
ครับ พี่น้อง
ตันหลนลงมือ
ไปทางนี้ได้ยี่สิบ
แต่เช้าค่ะได้
ยี่สิบหกเมตรแล้วครับฝั่งนี้ ยี่สิบหกก็จะตัว L ไปทางโน้นอีก ห้าสิบ อีกห้าสิบ ห้าสิบสี่ ยังว่าเป็นแปดสิบเป็นวะ
ได้เท่าไรทางนี้ได้เท่าไร
ทางนี้ได้ยี่สิบหก
ยี่สิบหก
อ่า
เหลืออยู่สี่สิบกว่าตัว
สี่สิบกว่าอย่างไหน ก็ต้อง
ยี่สิบหกก็
ก็ต้องห้าสิบสี่ตัว โอ้ย
หกสิบเจ็ดสิบ
ตายแล้ว
แปดสิบโอเคไหม
เจ้าจบปอใด
จบปสี่ <laughs> ไปว่าจบเด้ผู้ไล่ออกซื่อๆผู้ไล่ออกซื่อๆ
เป็นตัว L ครับผม ตัวนี้ เอาพี่น้อง ลุ่นน้ำกันกระเทียความฝันเขาเป็นจริง
ยัง เพื่อนพ่อหายทองคำบ่
เพื่อ เพื่อไอ้ ปู่ย่าเพิ่น ใจดี ขุดพ่อท่อง
สิบ่รวยซะบ่
เอา อันขุดพ่อท่องอีหลีนี่สิกล้าสิกล้าลงคลิปบ่วะ ฮะ
ของหลวงแล้ว
ฮะ ถ้าลงคลิปนี่เป็นของหลวงเด้อพี่น้อง ถ้าถ้าถ้าคลิปนี้เงียบไปนะครับ ถ้าคลิปนี้เงียบไปบ่ลงอีก แสดงมาผมได้ท่องอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าผมบ่กล้าเอาลง เออ แสดงว่าผมได้ท่องอีหลีห้าบาทเด้อครับตามความฝันได้ได้กำไร กำไรแขนสี่สี่วงครับ ได้ท่องห้าบาทครับ แสดงว่าได้อีหลี เงียบไปเลยแสดงว่าบ่ได้ลงครับเพราะว่าคันลงไปนี่ <laughs> เป็นของหลวงอีก
พ่อแม่นเพิ่นสิให้อั่น ผู้สาวบ่คน
ฮะ
พ่อแม่นเพิ่นสิให้ผู้สาวสี่คนซะบ่ <laughs>
มันเป็น หมู่บ้านเก่าครับโบราณครับสืบประวัติแล้ว ทั้งทั้งที่ผมบ่รู้มาก่อนเลยดิครับ ผมฝัน ผมฝันเมื่อคืนนี่นะครับฝันว่ามันมีซิกเซนอยู่นี่แหละว่ามัน แถวนี้นะครับมันบ่ธรรมดาพี่น้องมันเป็นหมู่บ้านเก่า ในนี่นะครับ
ฮอดซิกเซนพุ่นเด้อเดี๋ยวนี้
อ่าเป็นหมู่บ้านเก่านะครับตั้งอยู่นี่ แต่สมัยใดก็บ่ฮู้แล้วครับ อ่า แต่ว่าช่วงสงครามโลกครั้งที่สองก็มีทหารแล่นรบเข้ามาหนีอยู่นะครับ
เอา
มาหลบอยู่ในหนีอยู่แล้วก็ถือ
เจ้าไปเบิ่งอีหยังมาเจ้าทะลุอดีตปัจจุบันมาได้ปานนั้นติเดี๋ยวนี้
ฟาดเฮามี
เจ้าคือว่าเว้างึดใจข่อยงึดจักแต่เดี๋ยวนี้
มีเส้นอยู่
เห็นฮอดอัน ทหาร สงครามโลกครั้งที่สองปานนั้นติ
ไปสินี้ล้น
คนภายนอกเข้า
บ่ให้คนอื่นเขามานะครับบ่ให้ไทบ้านเขาว่าเพิ่นล้อมไว้เบิด มันก็สิมีทุกอย่างครับอยู่ในนี้
มีทุกอย่าง
พวก งู จงอางก็มีแล้วว่าในนี่แหละ จงอาง มีงูเหลี่ยมพร้อม มีจงอางพร้อม
ก็สิมีแล้วมันอุดมสมบูรณ์
ก็สิบ่มีแต่เสือนั่นล่ะครับ <laughs>
ซื้อมาปล่อยตั่ว
เพราะอันป่าบ่ใหญ่ปานใด บ่มีแต่สัตว์ใหญ่ พวก งูนี่มีระหว่างงูจงอางนี่มี ในนี่แหละ
แม่นหยังอีก
มาดู
จักแม่นมีแต่ข้อสงสัยเนาะ คนอิหยังอะ อิหยังคือแยะมูมามูมา อุ๊ย เอ้า
ไหค่ำ พอไหค่ำซะบ่ พี่น้องมาดูนี่ครับ เข้ามาดูจะได้เห็น หาเดียว พูดอะ
เอ้า อิหยังคือมุบมับมุบมับ หึ คือมุบมับมุบมับ
สิบ่ ตมดูดเฮาซะบ่
ปานในโทรทัศน์ เอาโลดติ เข้าไปหยัง
นี่มาดู
โอ้ เห็ดอันนั้นตัวนี้อ้าย
ฮะ ครับ พี่น้องสังเกตดูเห็นไหมมันจะเป็นคลองครับ จะเป็นคลองนะนี่เห็นไหม
อ่า
เป็นทางยาวเลยครับ นี่ ไม่ใช่ว่าเป็นคลองน้ำหรือว่าเป็นอะไรนะพี่น้องเนี่ย ตรงนี้เป็น เมื่อก่อนนะครับสมัยสงครามนะ ทหารนะครับจะมาขุดลงนะครับ ขุดเพื่อเป็นร่องหลบลูกกระสุนนะครับ
อืม นี่ไหม
หลบลูกกระสุน
มันสิเป็นร่องจั่งซี้
หลบหลบระเบิดนะครับ เนี่ย ตรงนี้ครับ อ่า ยาวไปเลยครับ น่าจะขุดลงไปถึงโน่นแหละท้ายป่านั่นแหละ เป็นมังลบครับตรงนี้ หลายวันผ่านไปนะครับหลายปีหลาย หนามันจะลาจะได้ร้อยเป็นร้อยปีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ร้อยกว่าปีแล้วครับ
มันก็เลยตื่นบ่
เป็นร้อยกว่าปีแล้วนะครับตัวนี้มันก็เลย
ถ่ายจั่งใดให้พี่น้องเห็น
ต้นไม้ก็เลยเกิดขึ้นนะครับ เนี่ยตรงนี้ครับเมื่อก่อนจะลึกลงไปกว่านี้ ลึกลงไปนะครับ แล้วก็คนก็จะมาอยู่ข้างล่างเนี่ย
ทำยังไงทำยังไง <laughs>
ระเบิดโต๊ะแล้วหมอบลงนี่นะครับขั้นไปนี่ ระเบิดโต๊ะตึ้มคว้างไปนี่
ว่ามันเจ้าเป็นหัวหน้านายค่ายบ่ <laughs> เจ้าคือสิรู้จักดีคักแท้
ไปนี่ครับ
<laughs> ข้อยอยากถามเจ้าคือสิรู้จักดีคักแท้พุ่นน่ะเฮ็ดคือขนาดนี้เนาะ
ไปสิ สินะ ซองเลย อ่าซองเลย ยิงเลยครับ เออ
นี่มันก็เป็นเนินคือว่าล่ะ
อันนี้คือเหตุการณ์ในความฝันของผม
ฮะ
เออ
ว่ามันเจ้าเบิ่งหนังอันคักโพดติ
ไม่คือผมฝันนะมันฝันคล้ายๆเป็นแบบนี้ความรู้สึกไงความรู้สึก ทีนี้ผมมาดู มาดูแล้วเอ้ยมัน ตรงนี้มันใช่จริงนะเนี่ย ตลอดแนวเลยครับ เห็นไหม เป็นลักษณะเหมือนดินที่เราที่คนขุดขึ้นไปเห็นไหม
อืม
ใช้มือขุดนะ ใช้จอบและมือและพั่วนะครับขุดขึ้นไป นี่ก็ขุดขึ้นไปอย่างนี้ นี่ครับ จะเป็นกำแพงดิน สำหรับ หลบลูกระเบิดนะครับหลบลูกปืนนะครับ สมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งหรือที่สองนั่นแหละนะครับ ที่สองพี่น้อง นักรบ อ่า พวกคอมมิวนิสต์พวกหยังกับประจักษ์คือกัน เป็นหม่องค่ายหลบภัยของเขานะครับ
ให้สาวตันมาฟังนี่คือสิเสียคักอยู่ดอก ให้มาบอก <laughs> เอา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 
โอ้ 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 โอ้มันเอาเราแล้ว จริงๆเลย
<laughs> แสดงคือได้ว่าเฮ็ดเบิ่งใหม่ดู เฮ็ดเบิ่งใหม่ดูเฮ็ดจั่งใด อย่าพาย่างไปทั่วทีปหลายเด้อ
โอ้โห
เอา เป็นกับดักติเนาะ
อุ้ย
แต่ว่ามันก็ดินยุบๆ
โอ้ย อันตรายทุกที่เลยนะพี่น้อง ในป่า ดิบชื้นแห่งนี้นี่มัน มีอะไรน่ากลัวเยอะเลยนี่
นี่นี่นี่ยังค่อยเห็นคลองค่อนคักนี่ นี่ซื่อนี่ยังค่อยสิเห็นคักเลยนี่มันเป็นร่อง
นี่ครับ เห็นไหมคลองเป็นร่องครับ
เป็นร่องเลย
ยังดีเด้อเหยียบ ระเบิดเด้อ
ตรงนี้มันสิเป็นร่อง
เหยียบหลุมระเบิดเด้อ
ตรงนี้มันจะเป็นร่องเลย โอ้ย
ว่าลงไปตลอดแนวละ
คือดินมันบ่ได้เสมอกันไหมมันเป็นร่องคือจั่งน้ำเซาะนี่เนาะ
ฮะ เอายังว่าเขาขุดเอายังว่า
นี่
คนมาขุด เป็นร่องลงให้เพื่อสิให้มัน
อ่ะ
ลบระเบิดลบลูกปืนไหมเขาก็สิข้านอยู่ในนี่ไหมคุณ
เออ มันเป็นคานอยู่ร่องที่นี่เนาะ
เออข้านอยู่ในร่องไหม
หลายพันปีกกไม้มันก็เกิดขึ้นมา
บ่พอพันปีดอก
อ่า ก็แล้วแต่
นี่ประมาณร้อยปี
อ่า นี่
ร้อยปีร้อยกว่าปีนี่แหละร้อยปีนี่แหละ
นี่คือความเล่าว่าอีหลีล่ะดินมัน มันก็เป็นร่องมีร่องไปเรื่อยๆ
แต่ว่าเก่าเก่ากว่านั้น เก่ากว่านั้นก็เป็นนั่นอีกนะตรงนี้
ยังอีกอะ
นั่นรังอะไร
อะไรเหรอ
นั่นรังอะไร เห็นไหม
ไหนชี้เป้าหน่อย
นั่นน่ะ
น้องเห็นอยู่บ่
มันเป็นรังอะไรนั่นดูสิ
รังนกมั้งเดี๋ยวซูมๆก่อนนะ
เหมือนรัง กระแตรังอะไร
เห็นบ่พี่น้อง
เห็นไหม
ซูมเข้าไปอีกนั่นล่ะรังนั่นล่ะ
โอ้สมบูรณ์พี่น้องป่านี่สมบูรณ์ขนาดเลย นี่ เบญจพรรณ เป็นป่าไม้เบญจพรรณ หลากหลายพันธุ์ครับ พันไม้ ทุกชนิด
เป็นคือเราว่าอีหลีล่ะมัน เป็นร่อง
ไป ออกมา เดี๋ยว จะถูกป่าคืนเข้าไปนะ
เราสิเป็นอ่ะหัวหน้าค่ายแล้วพี่น้อง
เป็นละพินไพวัน
<laughs> เราเป็นหัวหน้าค่ายแล้วเบิ่งท่าทรงคืออยู่ดอก โอ้ยยุงกัดข่อย เบิ่งข่อยสิเฮ็ดให้เบิ่งเอาจะมาเอาปืนออกมาเด้อ พี่น้อง ดู
แพ้วแพ้วแพ้ว
อ้ามันดูดเลือดข่อยหลายแล้วเด้อนี่
ไป
กล้องไม่จับให้เลยเห็นไหม จับแต่อยู่ไกลๆพุ่น บริจาค เลียดหลาย อ้ายมาเบิ่งกี่ปม
ฮะ
กี่ปม
อิหยังก่อน
ปม ตัวแม่ กี่ปม
ที่ปมไปยัง มันเป็นดินทรายที่ปมก็อยู่ดีล่ะ
เฮ็ดจั่งใดก็เบิ่งหันเฮ็ดท่าทางจั่งใดก็เฮ็ดท่าทางหลบจั่งใดก็เฮ็ดให้เบิ่งแหน่
แพ้วฮะ
เฮ็ดให้เบิ่งแหน่ เฮ็ดจั่งใด
ส่งมันบ่ดี กางเกงมันบ่ได้ มันต้อง ผมลดน้ำหนักไปสองสามกิโลครับ เออมันกำลังฟิตจ้ะเนี่ยมันกำลัง
เฮ็ดจั่งใดเฮ็ดเฮ็ดจั่งใดคล่องแคล่วเฮ็ดจั่งใดวิธีหลบเฮ็ดจั่งใด
โอเคแล้ว ที่แล้วเนาะ
แบบใดอันนั้นเป็นปืนสมมุติว่าเป็นปืนเอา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  <laughs> โอ้ยส่งเฮียดัก ส่งเฮียดักเฮียดัก โอ้ยจะเป็นคักเป็นแหน่ ไปเห็น จำลองอยู่ในป่าก็คือคือลิง
เอา
โอ้ย อันเว้าให้ ศาสตราจารย์
เอ้ย
อัน สาวตันฟังอยู่แล้วนี่โอ้ยน้องได้น้อง แม่นบ่
ด็อกเตอร์อิหยังก่อน
ด็อกเตอร์
ดารินวราลิศ
เออ เราสิอ๋อนำเลยนี่แม่นอีหลีติ
ด็อกเตอร์ดารินวราลิศไม่มา
อือ
มาแต่ละพินไพวัน
อ่า เอาก็สิ อิหยังล่ะอัน ตกเหวว่ะ
ฮะ
ตกเหวพัดไปน้ำน้ำว่ะ
เออ
เอา กัปตันหลุนข้าแต่โหมกัปตันหลุนไกลแล้วแล้วเด้อ
ต้องไปทางนี้อีกห้าสิบ ห้าสิบสี่เมตร
ก็ลงไปอยู่ปากมันได้ไหมล่ะ
ได้สามสิบสองแล้ว ได้สามสิบแล้ว
ยุงกัดแก้มยุงกัดแก้ม ออกแล้ว